ใครเป็นลูกค้าธนาคารกรุงเทพต้องฟังคลิปนี้ด่วนๆค่ะเตรียมให้ลูกค้าได้ยืนยันตัวตนเดือนพฤษภาคมนี้จะจเป็นเรื่องอะไรและจะต้องทำอย่างไรบ้างสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะญญระบชมรับฟังข้อมูลข่าวสารนะคะขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะแล้วถ้าใครกดติดตามกันแล้วเนี่ยไม่พลาดสิทธิประโยชน์จาทางภาครัฐแน่นอนนะคะเกตน,นำข้อมูลดีๆมาแชร์ทุกคนได้ฟังค่ะ และสําหรับในคลิปนี้นะคะก็ไม่พลาดและในคลิปนี้นะคะก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะทุกคนตั้งใจฟังให้ดีแล้วก็ฟังให้จบด้วยนะคะสําหรับใครที่เป็นลูกค้าธนาคารกรุงเทพใช้แอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งของแบงค์กรุงเทพอยู่นะคะล่าสุดธนาคารกรุงเทพกําลังจะมีการปรับปรุงการให้บริการนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ใช้บริการด้วยนะคะข้อมูลข่าวสารนี้จากเว็บไซต์ไทยโพสต์นะคะ ได้มีข่าวเกี่ยวกับธนาคารกรุงเทพดังนี้นะคะโดยเมื่อวันที่18เมษายนค่ะผู้สื่อข่าวในรายงานว่าธนาคารกรุงเทพประกาศเตรียมที่จะให้ลูกค้ายืนยันตัวตนด้วยใบหน้าในการทำธุรกรรมการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งจะเริ่มในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเดือนหน้านี้แล้วนั่นเองนะคะทั้งนี้ค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะจะต้องเตรียมความพร้อมสาหรับการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าโดยการนาบัตรประชาชน ไปอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันและถ่ายรูปใบหน้าได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศนะคะสาขาไหนก็ได้นะคะพร้อมกันนี้ค่ะทางธนาคารนะคะได้เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานโมบายแบงกิ้งนะคะหรือว่าแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยธนาคารกรุงเทพนะคะได้ยกระดับความปลอดภัยดังนี้ค่ะ 1. ค่ะจำกัดการใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ1อุปกรณ์ต่อ1ท่านเท่านั้นซึ่งจะมีผลเฉพาะกับลูกค้าที่ดาวน์โหลด และเปิดใช้แอปในเครื่องใหม่เท่านั้นโดยระบบจะให้ลูกค้าลบอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งการใช้แอปอยู่ก่อนหน้าน,นี้ออกทั้งหมดจึงจะสามารถใช้งานแอปพลิเคชันในเครื่องใหม่ได้นะคะ 2. ค่ะบล็อกการเข้าถึงแอปจากระยะไกลหรือว่ารีโมทแอคเซสนะคะกรณีลูกค้ามีการเปิดใช้งานการช่วยเหลือการเข้าถึงนะคะลูกค้าจะไม่สามารถเข้าใช้งานแอปได้จนกว่าจะปิดการใช้งาน Accessibility ที่ตั้งค่าของตัวเครื่องโทรศัพท์มือถือค่ะ 3. นะคะลดวงเงินตั้งต้นสำหรับธุรกรรมโอนจ่ายเติมจากเดิม2,000 200, 0 0บาทต่อวันนะคะเป็น50,000บาทต่อวันเพื่อลดความเสี่ยงเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะคะโดยลูกค้าสามารถปรับเพิ่มวงเงินโอนจ่ายเติมได้เองผ่านแอป ซึ่งสามารถดูวิธีเปลี่ยนวงเงินส่วนตัวได้นะคะและจะมีผลเฉพาะกับลูกค้าที่ไม่เคยปรับวงเงินเท่านั้นลูกค้าที่เคยปรับวงเงินจะไม่ได้รับผลกระทบและยังสามารถใช้วงเงินเดิมที่ตั้งไว้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะจะเพิ่มการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าในการทำธุรกรรมผ่านโมบายแบงกิ้งโดยเริ่มมีผลตั้งแต่เดืนอนพฤษภาคมปี2566เป็นต้นไปนะคะรายการโอนเงินไปยังบุคคลอื่นผ่านเลขที่บัญชี ผ่านพร้อมเพย์หรือการสแกน QR code หรือเติมเงินพร้อมเพย์ l Wallet ที่เข้าเงื่อนไขดังนี้นะคะจะต้องมีการสแกนหน้าด้วยนะคะรายการที่มียอดเงินตั้งแต่50,000บาทขึ้นไปรายการที่ทำให้ยอดสะสมต่อวันครบทุก200,000บาทการปรับเพิ่มวงเงินโอนจ่ายเงินผ่านแอปนะคะ เหล่านี้ก็จะต้องมีการสแกนใบหน้านะคะวันนี้วันนี้นะคะก็มีรูปภาพให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะของธนาคารกรุงเทพนะคะให้เตรียมพร้อมสําหรับการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะคะใครดูคลิปนี้แล้วนะคะก็สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าที่ธนาคารได้เลยนะคะนำแบ,บรประชาชนไปนะคะไปอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันพร้อมทั้งถ่ายรูปใบหน้าไว้ที่ธนาคารด้วยนะคะเพื่อลดการถูกดูข้อมูลจากแอปพลิเคชันต่างๆนะคะลดการ เต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้นะคะใครที่เป็นลูกค้าธนา,าคารกรุงเทพวันนี้เกดนําข้อมูลดีๆนะคะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์กันไว้ได้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารจากเพจของเราแล้วเจอก,กันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ